กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ ครับ เช้านี้มาพบมาเจอกันนะครับ เป็นเช้าของวันที่ 16 นะครับ มกราคมครับ 2568 นะครับ ปีใหม่พุทธศักราชใหม่นะครับ ก็ถือว่าเดินทางมาได้ครึ่งเดือนนะครับ มื้อนี้วันที่ 16 นะครับ คุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องทุกคนนะครับ ครับ มาพบมาเจอกันนะครับ ในคลิปนี้เช้านี้แอดวิไลนะครับ เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางเหมือนเดิมนะครับ มีตัวเลขแนวทางครับมาฝากมาต้อน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันนะครับ อาจจะเป็นของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ ครับ ตัวเลขแนวทางนะครับของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ ได้ส่งมาชุดนี้จะเป็นสูตรมัดรวมบนล่างนะครับ เป็นบนล่างนะครับ แอดวิไลนะครับ จะได้นำเสนอ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน และการแนวทางตัวเลขของขันน้ำมนต์ครับ เป็นเลขสวดนะครับ คุณพ่อก็ได้ส่งมาแล้ว จะเป็นตัวใดนั่น เดี๋ยวแอดวิไลจะเอาให้เบิ่ง และก็แอดวิไลจะคิดว่าจะโทรนะครับ เช็คของคุณพ่ออีกรอบหนึ่งว่าคุณพ่อจะตัดมานะครับ เป็นตัวใด แต่ว่าจะเอาให้เบิ่งนะครับ ให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันว่าเลขขันน้ำมนต์ให้เบิ่งนำกัน ว่าจะเป็นตัวใด เอาครับ ก่อนอื่นก่อนจะเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนะครับ แนวทางของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ คุณพ่อคุณแม่ช่วงพูดคุยกันอยู่นี่เตรียมสมุดปากกากันนะครับ เตรียมสมุดปากกาไว้เลย เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง แล้วก็เอาเลขขันน้ำมนต์เลขสวดที่คุณพ่อได้ส่งมาให้นะครับ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน ครับ เช้านี้ก็เบิ่งภาพบรรยากาศนะครับ สวนครัวน้อยๆนะครับ ที่อยู่บริเวณข้างๆบ้านนะครับ มาให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน แม่บ้านเพิ่นปลูกไว้นะครับ พอได้อยู่ได้กินนะครับ เอาจังใดก็เฮามาเบิ่งกันนะครับ ภาพบรรยากาศเช้านี้ขอให้เป็นเช้าที่สดใสของคุณพ่อคุณแม่สู่คู่สู่คนนะครับ ขอเป็นเช้าที่ราบรื่นในการงานหน้าที่ของทุกท่านนะครับ จังใดก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณ ทุกคอมเมนต์ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์ ที่คอยให้กำลังแรงใจแอดวิไล 2-3 วันที่ผ่านมาก็ต้องขอโทษขออภัยคุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่ปล่อยคลิปแนวทางบ่ได้อย่างเต็ม 100% นะครับ เพราะว่าติดภารกิจนะครับ การงานนะครับ เพราะว่ายากนำงาน ยุ่งนำงาน เพราะว่าแอดวิไลกับพี่น้องทุกคนร่วมญาติกันทำบุญนะครับ หาพี่ชายนะครับ เพิ่งเสร็จไปนะครับ ก็คือตอนเมื่อวานนี้วันที่ 15 นะครับ ก็ถวายกองบุญ ถวายสังฆทานเป็นที่เรียบร้อย ช่วงกลางคืนวันที่ 14 นั่นก็ ทางทีมงานเจ้าภาพนะครับ ก็ได้ว่าจ้างหมอลำดังนะครับ ทางจังหวัดอุดรธานีมาเป็นมหรสพครบงานสมโภชกองบุญนะครับ กะโชคชัยน้อยดาวเหนือ และกะกาญจนาลมบนนะครับ ที่ได้มาสมโภชในงาน ก็ถือว่างานผ่านพ้นไปด้วยดีครับ เหตุทะเลาะวิวาทกับบ่มีนะครับ เด็กน้อยคนหนุ่มวัยรุ่นกับบ่มีทะเลาะวิวาทกันตามปกตินะครับ จะเป็นหมอลำซิ่งนี่ก็จะกันมีกันนะครับ ทะเลาะวิวาทกัน แต่ว่างานนี้ก็ถือว่าผ่านพ้นไปด้วยดีนะครับ ก็แอดวิไลก็ได้กล่าวขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องวัยรุ่นที่มาร่วมงานอยู่นะครับ นั่นคือยุ่งในงานในตัวนั้น เอามาพูดมาคุยนะครับ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังนำกัน ว่าโอ้ แอดวิไลสองสามมื้อมานี่คือลงคลิปหน่อยแท้นะครับ ก็เลยเว้าจาพาที่นะครับ ให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ฮู้ต้นปลายสาเหตุเป็นหยังแอดวิไลคือลงตัวเลขแนวทางนะครับหน่อยแท้แต่ละมื้อนะครับ นั่นคือเหตุผลหลักนะครับ เอามาเว้าให้คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังกัน ขอกราบขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ทุกคอมเมนต์ ทุกยอดไลค์ยอดแชร์คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณเป็นอย่างสูง คอยให้กำลังแรงใจกันมาตลอดนะครับ เอาครับ พูดคุยกันไปนะครับ เพราะว่าการทำคลิปสดนะครับ คุณพ่อคุณแม่ อย่างน้อยก็ต้องได้ 8 นาทีเป็นอย่างต่ำนะครับ เอาเตรียมสมุดปากกาไว้ เดี๋ยวแอดวิไลจะพาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง ครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ทางศาลาประชาคมหน้าบ้านนะครับ ก็มีทีมงาน อสม. เพิ่นมาคัดกรองเบาหวานความดันนะครับ คนก็จะหลายจักหน่อยนะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ ครับ นี่เป็นตัวเลขแนวทางนะครับ ของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ ที่แอดวิไลนะครับ ได้เขียนให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันไปแล้ว ย่านคุณพ่อคุณแม่เสียเวลานะครับ เขียนไว้แล้ว คุณพ่อคุณแม่เขียนตาม เดี๋ยวแอดวิไลจะทวนตัวเลขให้ฟังนะครับ เขียนตามเลย จะเป็นสูตรมัดรวมบนล่างนะครับ นี่คือเลขสูตรคำนวณของคุณพ่อ สรุปมาเลยนะครับ เพราะว่ามื้อนี้เป็นวันที่ 16 แล้ว จะมี 378 นะครับ 378 นี่คือชุด 3 ตัวบน แต่ว่าเป็นสูตรมัดรวมบนล่างนะครับ เบิ่งให้ดี บนล่าง คุณพ่อจับคู่มาให้นะครับ แค่ 3 คู่ 3 คู่นะครับ จะมี 27 20 18 ตัวที่พ่อวงกลมก็คือ 18 นะครับ หรือว่าชุด 3 ตัว คุณพ่อคุณแม่ FC จะตัดเล่น จะตัดแบบใด สามารถตัดได้นะครับ เบิ่งให้ดี เป็นบนล่างนะครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 16 นะครับ สรุปให้วันที่ 16 ครับ มกราคม 2568 นี่คือสรุปตัวเลขแนวทางนะครับของคุณพ่อเซียนศรีเทพ คลิปนี้จะเป็นสูตรมัดรวมบนล่างนะครับ เป็นสูตรมัดรวมบนล่างนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะเอาตัวเลขขันน้ำมนต์นะครับ ที่คุณพ่อได้ส่งมาให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันจะว่าจะเป็นตัวใด เดี๋ยวแอดวิไลจะเอาอยู่โทรศัพท์อีกเคียงหนึ่งมาให้เบิ่งนะครับ ครับมาเบิ่งนำกันนะครับ เลขขันน้ำมนต์ว่าคุณพ่อคุณแม่จะเห็นเป็นตัวใดนะครับ นี่ที่คุณพ่อเซียนศรีเทพส่งมาให้เบิ่งนะครับ นี่คือ ถ้าแอดวิไลเบิ่งนะครับ จะเห็นเป็นคือกันบ่นะครับ อันนี้แอดวิไลเบิ่งนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็น 1 เป็น 7 ก็ได้นะครับ เป็น 1 เป็น 7 ก็ได้นะครับ เป็น 1 เป็น 7 ก็ได้ สำหรับตัวดีตัวบนนี่จะเป็น 6 เป็น 9 ก็ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้ต้องเป็น 8 แน่นอนนะครับ เนี่ย 8 แน่นอนนะครับ FC เนี่ย 8 6 1 หรือว่าเป็น 9 1 นะครับ แล้วถ้าเฮาเบิ่งใส่เลขตัวนี้นะครับ FC ถ้าเบิ่งใส่เลขตัวนี้ คุณพ่อคงตัดออกมาจากเลขขันน้ำมนต์แน่นอนนะครับเนี่ย หรือจะเป็น 3 บ่ FC 3 7 8 หรือประมาณนี้นะครับ เอาเบิ่งเปรียบเทียบใส่กันนะครับ คุณพ่อคุณแม่ ระวัง เดี๋ยวแอดวิไลจะโทรหาคุณพ่ออีกรอบหนึ่งเพื่อความชัดเจนนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่กับแคปหน้าจอไว้เบิ่งจะเป็นตัวใด แต่ว่ามันก็จะเป็นคือหนึ่งหลายกว่ามากกว่าตัวนี้นะครับ จะเป็น 1ซะมากกว่า สำหรับตัวบนเป็น 6 เป็น 9 ได้ สำหรับ FC ท่านใดเห็นเป็นตัวใดก็สามารถลองวิเคราะห์เอานะครับ นี่คือเลขขันน้ำมนต์เลขสวดที่คุณพ่อได้ส่งมาให้เบิ่งนะครับ นี่คือตัวเลขแนวทางของคุณพ่อเซียนศรีเทพเอามาให้เบิ่งกัน สำหรับชุดนี้ก็คงแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เป็นสูตรคำนวณแน่นอนตัวนี้นะครับ 18 นะครับ วงกลมไปที่ 18 สุดคลิปนี้แอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไปครับ อยู่ดีมีแฮงไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ